ทันโลกวิศวกรรมกับสภาวิศวกร
คุณผู้ชมคะปัจจุบันนะคะเราได้ก้าวเข้าสู่อุปกรณ์ไอทีมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือว่าชีวิตประจำวัน จนทำให้เกิดปัญหาขยะอิเล็กทรอนิกส์นะคะอาทิอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะคะหรือว่าอุปกรณ์ไอทีต่างๆค่ะ จึงทำให้ทางสภาวิศวกรเองนะคะได้มีระบบการจัดการปัญหาขยะอิเล็กทรอนิกส์ส่วนจะมีระบบการจัดการอย่างไรนั้นนะคะ ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ขยะอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยคือครอบคลุมถึงเรื่องพวกอุปกรณ์เครื่องใช้ทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดเลยนะครับ ตั้งแต่คอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ เครื่องเสียง อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็รวมถึงพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าประเภทเครื่องปรับอากาศ ตู้เย็น พัดลมอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ พวกนี้จัดในกลุ่มที่เรียกว่า e-waste ทั้งหมดนะครับ ซึ่งก็ในการที่จะนำ ขยะเหล่านี้เข้าไปแปลงเพื่อให้เกิดคุณค่ากลับมาใช้ประโยชน์เนี่ยนะครับ ก็จะต้องมีวิธีการจัดการเกี่ยวเรื่องขยะอย่างนี้ที่ถูกต้องนะครับไอ้ตรงนี้เนี่ย เนื่องจากว่าพวกขยะที่อาจจะประกอบด้วยพลาสติกเราก็ต้องมีวิธีการว่าจะจัดการเกี่ยวเรื่องของพลาสติกเนี่ยนำกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ยังไง แล้วก็ที่ควรระวังก็คือว่าในขยะอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยอาจจะมีสารที่เป็นอันตรายด้วยนะครับ เช่นพวกโลหะหนัก พวกแคดเมียม พวกเบริลเลียม พวกอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย ถ้าเป็นส่วนนั้นเนี่ยควรจะต้องให้มืออาชีพเขาจัดการนะครับ พวกจอโทรทัศน์เก่าๆที่มีสารฟอสเฟอร์เคลือบอะไรพวกต่างๆเหล่านี้ อันนี้ต้องอาศัยมืออาชีพ อันนี้เราอย่าไปยุ่งเองเพราะว่าอาจจะมีสารที่เป็นอันตรายนะครับ พวกตู้เย็น พวกเครื่องปรับอากาศนี่ก็เหมือนกันนะครับ ก็ต้องจัดการอย่างถูกวิธี เพราะว่าพวกตู้เย็น พวกเครื่องปรับอากาศ พวกนี้มันมีเขาเรียกว่าสารทำความเย็นอยู่ข้างในด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราจะไปลื้อออกมาแล้วปล่อยไอ้พวกสารความเย็นนี้ระเหยขึ้นมาในอากาศนะครับ เพราะอันนี้มันทำให้เกิดภาวะโลกร้อนนะครับ ก็ต้องมีการบริหารจัดการที่ถูกต้องนะครับ แต่ว่าพวกนี้ถ้าบริหารจัดการถูกต้องเนี่ยมันเป็นโลหะที่มีราคาแพงเราก็อาจจะรีไซเคิลเนี่ยทองแดงเนี่ยกลับมาใช้ได้เป็นต้นครับ ในวันนี้เนี่ยก็ประเทศไทยควรจะต้องมีการเตรียมความพร้อม เพราะเราก็ต้องทราบว่าปัจจุบันเนี่ยเรามีการใช้พวกอุปกรณ์ไฟฟ้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เพิ่มมากขึ้นอย่างทวีคูณนั้นวันนี้เนี่ยก็มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งที่ประเทศไทยจะต้องมีการเตรียมการเพื่อรองรับขยะที่เรียกว่า e-waste ต่างๆ เหล่านี้ครับ
ขยะอิเล็กทรอนิกส์นะคะถือว่าเป็นขยะที่มีความอันตรายมากๆเลยนะคะ ถ้าเราไม่มีระบบการจัดการที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็ขบวนการที่ดีนะคะ ที่ได้มีการนำความรู้ทางด้านวิศวกรรมเข้ามาจัดการค่ะ ครั้งหน้านะคะมินจะมีความรู้เกี่ยวกับอะไรไหมคุณผู้ชมได้ติดตามห้ามพลาดนะคะ
มีข้อสงสัยเกี่ยวกับปัญหาด้านวิศวกรรม สามารถเข้าชมได้ที่เว็บไซต์ www.coe.or.th หรือแอปพลิเคชัน COE Thailand สภาวิศวกรพัฒนาความรู้คู่จรรยาบรรณสร้างสรรค์สังคมไทยก้าวไกลสู่สากล